เมื่อปฏิบัติอานาปานสติ พยายามรู้ลมหายใจ จะได้ยินเสียงตนเองบอกว่าตอนนี้หายใจเข้ายาวสั้น ตอนนี้หายใจออกยาวสั้น อยากทราบว่าวิธีที่ถูกจะต้องออกเสียงบอกตนหรือไม่ หรือแค่รู้เฉยๆครับ
ยังแยก ความคิดกับผู้รู้เฉยๆไม่ออก คิดนิดเดียวก็เป็นการคิดแล้ว นะ พุทธเจ้าจึงไม่ได้สอนเรื่องการให้คิด พระองค์จึงให้หยุดจิตตสังขารการปรุงแต่งของจิต เราจึงเห็นว่าพระศาสดาไม่เคยสอนเรื่องคำบริกรรม เพราะมันจะแยกความคิดกับความ รู้ไม่ออก และโยมก็จะแยกไม่ได้สักทีแล้วก็ พุทธเจ้าพูดให้รู้ลมเฉยๆก็ยังจะไปคิด ให้หายใจเข้าหายใจออกอย่างนี้ เห็นไหมเพราะเราคุ้นเคยกับความคิดมานาน พยายามที่จะใช้ความคิดอยู่ตลอดเวลา ไม่รู้จักหยุดความคิดแล้วก็จับความรู้สึกเฉยๆอย่างนี้ เพราะนั้นก็คือรับรู้แค่ลม ที่ไหลเข้าไหลออก ไม่ต้องพูดอะไรในใจ แค่รู้เฉยๆ
ทำไมเวลานั่งบางทีก็รู้สึกว่า หน้าอกมีการเคลื่อนไหว บางทีก็รู้ตัวพองยุบ บางทีก็จับลมหายใจที่ปลายจมูก เป็นอย่างนี้สลับกันควรทำอย่างไรดีครับ
ฝึกรู้สึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ลืมเองของเก่าๆนะ ก็เรื่องพองยุบพุทธเจ้าก็ไม่ได้สอนนะ ถ้ามีพระสูตรไหนบอกพองยุบบอกด้วยเนี่ยอาตมาจะได้เปลี่ยนแนวสอนนะ แต่ถ้าไม่มี คนที่สอนพองยุบต้องเปลี่ยนไหม แลกกันนะ ว่าวัดกันที่คำพระศาสดาถ้ามีคำพระศาสดาสอนตรงนี้อาตมาเปลี่ยนให้ อาตมาจะยอมเปลี่ยนการสอนตัวเองแต่ถ้าไม่มีเขาเปลี่ยนนะ อย่างนี้ นั้นเราก็เดินตรงๆตามพระศาสดานะท่านพูดคำไหนคำนั้น แบบที่พระเจ้าบอกว่า พระอริยบุคคลเนี่ยเมื่อตถาคตก้าวเท้าลงไปในหล่มโคลนเขาก็จะก้าวตามอย่างไม่มีข้อสงสัยเพราะเขาไม่เชื่อว่าศาสดาพูดผิดหรือก้าวผิด นะ นั้นเราต้องเชื่อว่าศาสดาเราพูดถูกทุกคำ นะ ไม่ต้องแต่งอะไรเองเลย อะไรที่ไปแต่งเองนี่ ก็คือไปคิดเองละนะเกินบทพยัญชนะพระศาสดานะ เพราะนั้นเราต้องมั่นใจจริงๆ 100% กับคำศาสดาของเราแค่นั้นเอง นะ ก็ จับความรู้สึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชิน อาตมาก็ท่องคำบริกรรมมาเป็น10 ปีเหมือนกันก็เลิก นะ นั้นโยนทิ้งได้คนเราฝึกตัวเองใหม่ได้ พอรู้ว่าพระศาสดาสอนอย่างนี้เราก็เลิกของเก่า ไม่เห็นแปลกฝึกมานานก็เปลี่ยนใหม่ได้นะ แต่กว่าจะเปลี่ยนก็เป็นปีมันติดนะ นึกทีไรก็ มีคำพูดทุกทีนะ
ขณะนั่งสมาธิเจริญอานาปานสติด้วยการรู้ลมหายใจเข้าออก ถ้ามีการสวดอิติปิโสหรือบริกรรมพุทโธควบคู่กับการดูลมหายใจ จะทำให้ผิดไปจากที่พุทธวจนะกำหนดหรือไม่ และถ้าหากปิดตามักจะฟุ้งได้ง่ายจะลืมตาได้หรือไม่ และหากทำไม้ทำมือเพื่อให้สติเกาะกับ ลมหายใจจะผิดหรือไม่ครับ
ก็ลืมตาก็ได้หลับตาก็ได้พระเจ้าก็ไม่ได้ บอกให้หลับตา หรือไม่ได้บอกให้ลืมตาพระองค์บอกว่าเป็นผู้มีปกติมีสายตาทอดลงต่ำนั้นโยมทอดสายตาลงต่ำสายตาโยมจะสบาย พระเจ้าบอกเจริญอานาปากายไม่ลำบากตาไม่ลำบาก เนี่ยนะ สอนภิกษุให้เป็นผู้มีปกติมีสายตาทอดลงต่ำอย่างนี้ พอโยมทอดสายตาลงต่ำสายตาโยมจะสบาย หลับก็ไม่ได้ผิดพระเจ้าก็ไม่ได้ปรับความผิดเอาไว้ ส่วนการทำมือทำไม้ก็ มันก็ไม่มีบอกอีกนะ ถ้าพระเจ้าลงมืออ้าวสารีบุตรยกมือซ้ายปัดไปทางขวาอะไรเนี่ยมีบอกสักพระสูตรหนึ่งเนี่ยโยมเรามานั่งทำกันใช่ไหม ก็ขอให้ยืนยันโดยพุทธวจนะอีกเหมือนกันนะถ้าไม่มีคนนั้นแต่งเอง ใช่ไหม พระศาสดาสอนเนี่ยการก้าวไปถอยกลับเหลียวดูแลดูการคู่แขนเหยียดแขนหยิบบาตรจีวรสังฆติดื่มเคี้ยวลิ้นนะการหลับการตื่นการพูดการนิ่งการมาการไปการหยุด นั้นพระองค์ให้ มีความรู้ตัวอยู่ใน อิริยาบถปัจจุบัน แค่นั้นเอง โยมทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้นไม่ต้องไปย่อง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 พอจะเดินจนนี่ถึงโน่นจะตายนะ2 ชั่วโมงนะโยมไม่ต้องทำมาหากินแล้วนะ นั้นเวลาคนเราไปปรุงแต่งอะไรขึ้นโยม มันใช้ชีวิตยากขึ้นนะ ส่วนคำบริกรรมก็ไม่ได้มีนะ ไม่ได้มีพอมีคำบริกรรมก็จะมีนะคนบอกบริกรรมเร็วๆอีกคนบอกบริกรรมช้าๆแล้วถ้าอาตมาเข้าโทออกพุทธได้ไหม เอาเลยเอาแผงเอาก็มั่ง มันจะได้มีเอกลักษณ์ของตัวเองไง เดี๋ยวมันไม่ขลัง ใช่ไหม มันปรุงแต่งได้เรื่อยเยอะนะ ยุบหนอกับยุบนะได้ไหม หรือผู้หญิงก็สอนยุบนี้ นะ เอาละโยมก็จะปรุงแต่งไปเรื่อยแล้วใช่ไหม มัน ไม่มีเนาะ เราตัดใจดีกว่าเราตัดใจเชื่อศาสดาเราจบเลยไม่ต้องนั่งทะเลาะกันด้วยใช่ไหม 100% กับศาสดาไปเลยนะ อย่างนี้ และถ้าโยมไม่มีสัญญาเก่าพวกนี้นะ โยมก็จะไม่มีคำถามพวกนี้หรอก พระสารีบุตรเคยมาถามนะ บริกรรมพุทโธได้ไหมครับ ก็คงงงเหมือนกันนะ โมคคัลลานะถามยุบพองได้ไหมครับพระพุทธเจ้านะมันไม่มีเจ้า ก็ นะเราก็ฟังพระศาสดาเป็นหลักอย่างนี้ง่ายดี อาตมามันนึกถึงในครั้งพุทธกาลแล้วมันจะตลกอะนะ เพราะเรามีสัญญาเก่าๆหมดเลย แล้วจริงๆสัญญาของเราเนี่ยมันก็แค่ไม่กี่ร้อยปีนะข้อมูลเราเนี่ย แต่ข้อมูลพระเจ้าเนี่ยมันนานกว่ามาก 2,000 กว่าปีนะ
ขณะนั่งสมาธิดูลมหายใจ เห็นอาการเกิดไม่ทันมาจับได้ตอนดับด้วยการละนันทิ ขอความกรุณาพระอาจารย์ช่วยกรุณาชี้แนะวิธีให้เห็นทันการเกิดดับ และก็ถามว่าถ้าจะเปรียบเทียบตัวผู้รู้เสมือนยาม หรือรปภ.กำลังเฝ้าดูการเกิดดับถูกต้องหรือไม่
เห็นไม่ทัน ทำไปบ่อยๆจะทันเอง อันนี้อยู่ที่ทำบ่อย ทำบ่อยแล้วจะทัน ธรรมดาอาตมาแต่ก่อนเป็นนักเรียน ว่าใครจะไปตามความคิดทันไวจะตายไม่เคยนึกว่าจะทันหรอกนะ ทำไปเรื่อยๆ5 ปี 10 ปีเดี๋ยวก็ทันเองแล้วก็เป็นเรื่องง่ายพอเราทันแล้วก็โอ้โหหมูอย่างนี้ เพราะสติมันค่อยๆถูกฝึกให้เร็วขึ้น แต่แต่ละคนมันก็ <coughs> ช้าเร็วไม่เท่ากัน ส่วนผู้รู้เปรียบเสมือนยาม ยามประตูเนี่ยผู้เจ้าจะเปรียบเหมือนตัวสติ เห็นไหมสติเปรียบเหมือนนายทวารประตู ปัญญาเป็นกำแพงอย่างนี้ไปดูพระสูตรกายนคร นะ ที่พระสูตรนี้ ไม่มีในจักรพระโอษฐ์แต่อาวุโสไพบูลย์เป็นคนไปเจอนะ แล้วก็เอามาอาตมาก็เลยให้เอามาใส่ใน อริสัจจากพระโอษฐ์นะก็เป็นอุปมาที่ดีนะ ได้ประโยชน์ ท่านพุทธเอาตรงนี้มาไม่หมด ก็เลยเอามาให้หมดจะได้ สมบูรณ์ขึ้นเพราะว่า เป็นด้านอริยสัจสี่เหมือนกัน นะ สติที่เห็นว่าอันเนี้ยคืออกุศลแล้วก็ทิ้งไปเนี่ยนี่พระเจ้าก็คือสติ นะ ที่คอยคัดกรองว่าเนี่ยกุศลนี่อกุศล แล้วเปรียบเหมือนนายทวารประตูว่ากั้นคนไม่ดีไม่ให้เข้าเมือง และอนุญาตคนดีให้เข้าประตูเมืองได้อย่างนี้ เวลาสอนอย่างนี้ก็ไปขัด กับพระเยอะเหมือนกันนะ อาตมาก็รู้ว่าอาตมาก็อยู่กับ กลุ่มพระบริกรรมมาเกือบ20 ปีเราก็รู้ว่าเขาทำกันเยอะเหมือนกัน แต่ถ้าเราไม่พูดหรือเรา ไม่ฝืนไว้เนี่ยมันก็จะไหลตามกระแสไปเรื่อยๆแล้วบทพยัญชนะที่ถูกแต่งเติมมันจะถูกทรงเอาไว้ เพราะนั้นถ้าโยมถามว่าโยมกำลังทรงข้อปฏิบัติใคร โยมทรงคำพูดใคร โยมไม่ได้ทรงคำพูดพระพุทธเจ้า โยมกำลังทรงคำพูดสาวก ใช่ไหม ซึ่งพระเจ้าบอกให้ทรงคำพูดตถาคต อ้าวแล้วทำไมไม่ทรงคำพูดตถาคตใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยนั่นเราก็คิดง่ายๆนะ นั่นเราก็เลยต้องพูดนะถูกด่าก็ต้องพูด ไอ้เขาด่าลับหลัง เพราะก็เถียงเราต่อหน้าไม่ได้เรามีพระสูตรยืนยัน แต่โยมให้เขาเอาไปนอนตีลังกาคิด10 ตลบนะเอาเท้าก่ายหน้าผากก็จะรู้เลยเขากำลังพูดขัดกับศาสดาตัวเอง ใช่ไหม ยิ่งคิดยิ่งคิดยิ่ง กูนี่ว่าศาสดาตัวเองนะนี่นะใช่ไหม มันเป็นอย่างนั้นนะใช่ไหม แต่นี้ระบบอาจาริยวาทเนี่ย เราถูกปลูกฝังมาครอบงำ มานานไง อย่างเงี้ย เราไม่แยกความสามารถของสาวกกับศาสดาให้ชัดเจนแค่นั้นเองอ่ะ นั้นถ้าเราแยกความสามารถศาสดาเก่งขนาดไหนสาวกทำได้แค่ไหนเราก็จะชัดเจนเราเคารพสาวกในฐานะท่านเป็นพระอรหันต์เดินถึงที่หมายอย่างนี้ แต่เราไม่ได้เคารพในความเป็นสัพพัญญูของท่านความเป็นสัพพัญญูต้องพระพุทธเจ้าอย่างนี้นั้นเราต้องแยกประเด็นออกนะ นั้นพระสารีบุตรก็แยกประเด็นนี้ออก พระอัสสชิเป็นพระอรหันต์ให้ธรรมะกับท่านท่านได้ดวงตาเห็นธรรม ท่านก็กราบไหว้ทุกครั้งที่รู้ว่าพระอัสสชิอยู่ทางทิศใด กราบไหว้มากจนถูก โจทย์ว่าเคารพทิศ ใช่ไหม จนเรื่องไปถึงผู้เจ้า นะแล้วผู้เจ้าต้องมาสอบสวนพระสารีบุตรก็ตอบเหตุผลผู้เจ้าจึงอนุโมทนาว่าไม่เป็นไรนะ เพราะนั้น <coughs> พระสารีบุตรศึกษาเนี่ยศึกษากับพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ได้ศึกษากับสาวก พระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ